สำหรับโรคประจำตัวบางอย่างจะต้องกินยาตรงเวลาเคร่งครัดมากๆ ก็สำหรับการเดินทางต่างประเทศนะครับบางประเทศก็จะมีเวลาแตกต่างจากเราอย่างเช่นสมมติไปยุโรปห่างจากเราประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงไปอเมริกา 12 ชั่วโมงเนี่ยครับสำหรับโรคประจำตัวบางอย่างจะต้องกินยาตรงเวลาเคร่งครัดมากๆเช่นยาต้านไวรัสยา HIV อินซูลินที่ใช้ในการฉีดหรือยาเบาหวานเนี่ยครับดังนั้นในช่วงรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศนะครับเราก็จะอยู่ในช่วงที่แบบบินระหว่างประเทศกันอยู่ก็ควรจะกินยาให้ตรงตามเวลาประเทศไทยก็คืออาจจะต้องจับเวลาดังนั้นการกินยาตามเวลาไทยก็จะดีที่สุดบางทีก็สมมติถ้ากิน 12 ชั่วโมงเช้าเย็นก็สมมติกินเช้ามาแล้วก็จับไปอีก 12 ชั่วโมงโดยใช้เวลาไทยไปก่อนนะครับแล้วพอถึงประเทศปลายทางก็ค่อยปรับให้เข้ากับประเทศปลายทางนะครับ ถ้าเป็นการเดินทางแบบระยะสั้นๆเช่นไปท่องเที่ยวภายในแบบอาทิตย์เดียวก็ถ้าสมมติว่าจับเวลาของไทยก็คือกินให้ตรงเวลาไทยได้ก็จะดีก็จะไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่า ไปเป็นเดือนเงี้ยครับ ก็เรากับประเทศอื่นเนี่ยก็เวลาก็จะต่างกันมากดังนั้นก็จะมีช่วงแรกที่แบบเวลาอาจจะต้องปรับเวลาช่วงแรกให้เป็นเวลาไทยไปก่อนแล้วพอถึงจุดหมายปลายทางประเทศนั้นๆก็อาจจะต้องปรับให้เข้ากับเวลาของประเทศนั้นๆอีกทีครับ